สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันพุธและวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ STOU Channel แห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์นั้นเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและการศึกษาของไทยนะครับเมื่ออุตสาหกรรมนี้เติบโตขึ้นก็จำเป็นต้องมีการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพวันนี้รายการรอบรู้กับมสธ.ของเราก็จะมาพูดถึงโครงการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพสาขาวิชาอุตสาหกรรมการพิมพ์ระยะที่สองครับซึ่งวิทยากรให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้มีถึงสองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนอาจารย์วีระชัยศรีขจรครับ
ดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับนั่งข้างๆกันนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ผกามาศผจญแกล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ครับขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะฮะก่อนอื่นต้องถามอาจารย์วีระชัยก่อนนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกันสักหน่อยหนึ่งว่าสถาบันนี้มีความเป็นมายังไงครับ
ครับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยเป็นองค์การมหาชนนะครับเพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน โดยอยู่ในสังกัดของทางสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเนี่ยเมื่อ ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะมีตาม วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งอยู่หกประการ นะครับโดยหลักๆก็จะเป็นการ พัฒนาระบบคุณวุฒิวิชาชีพ นะครับมีการส่งเสริมให้จัดทำ มาตรฐานอาชีพในสาขาวิชาชีพต่างๆ เสร็จแล้วก็จะต้องมีการขึ้นทะเบียนองค์กรรับรองเพื่อทดสอบ แล้วก็ให้คุณวุฒิวิชาชีพ ตามสาขาต่างๆสำหรับผู้ที่มาผ่านการทดสอบภายใต้มาตรฐานที่จัดทำขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นการนำเอามาตรฐานดังกล่าวในชุดเดียวกันที่ทำเป็นมาตรฐานขึ้นมาเนี่ยนะครับในทุกสาขาอาชีพส่งมอบให้กับการศึกษา เพื่อนำไปพัฒนาหลักสูตรตามสมควร นะครับต่อไปซึ่งในอนาคตก็จะมีการผสมผสานกันไประหว่างการทำมาตรฐานแล้วก็ทดสอบ ผู้ที่อยู่ในการทำงานแล้วเขาก็สามารถจะเรียนรู้ไปได้ตลอดไปรวมทั้งเด็กๆสมัยใหม่ที่เรียนในหลักสูตรก็อาจจะมีการปรับปรุงโดยเฉพาะในอาชีวะนะครับให้ตรงกับมาตรฐานอาชีพต่างๆมากขึ้น ครับในในเบื้องต้นปัจจุบันเนี่ยเรา ได้จัดทำมาแล้วประมาณเกือบ สี่สิบ สาขาวิชาชีพดำเนินการนะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นไป สิบ กว่าสาขาวิชาชีพ เริ่มมีการทดสอบแล้ว โดยการพิมพ์เป็นหนึ่งในสาขาดังกล่าวเริ่มต้นๆในเฟสแรก นะครับ โดยที่มสธ.เองก็จะเป็นศูนย์ ที่ทำการทดสอบในสาขา ดังกล่าวนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนี้เช่นเดียวกัน นะครับ
ครับถ้าถ้าพูดถึงชื่อนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการก็อาจจะว่าเออเป็นชื่อใหม่นะองค์กรใหม่นะครับแล้วเสร็จจริงๆอยากจะถามอาจารย์ว่า องค์กรนี้นะฮะดำเนินการมาประมาณสักกี่ปีแล้วแล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
คือสถาบันคุณวุฒิเนี่ยเพิ่งเริ่มตั้งไม่นานจริงๆ อย่างที่อาจารย์ว่าครับ เราเริ่มทำงานกันมาประมาณสักสองปีเศษๆ ก็อย่างที่เรียนนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ ตึกซันทาวเวอร์ตรง แถวย่านจตุจักรเนี่ยนะครับริมถนนวิภาวดี
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ เนื่องจากที่เราเพิ่งเริ่มต้นจริงๆประมาณสองปีเนี่ยถึงได้เรียนว่าเราเพิ่งเริ่มจัดทำไปได้ไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็มีเป้าหมายในการที่เราจัดทำสาขาอาชีพต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องกับความต้องการ เมื่อเราเปิด เอ ซี ในปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเรามีการประกาศ ใน ตามกฎหมายเราประกาศในราชกิจจานะครับ ว่าเราจะดำเนินการประมาณ สี่สิบเจ็ด สาขาวิชาชีพ ซึ่งเราดำเนินการไปแล้วเกือบทั้งหมด แต่ว่า ในแต่ละสาขาวิชาชีพเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี นะครับในการเริ่มต้นทำมาตรฐานจนกระทั่งมีการทดสอบ ซึ่งกระบวนการก็ค่อนข้างยาวนะครับโดยกลุ่มอาชีพต่างๆก็มาร่วมทำกัน ซึ่งรายละเอียดในเรื่องการพิมพ์ เดี๋ยวทางอาจารย์อาจจะช่วย ต่อในในภายหลังนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการพิมพ์เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญ เราได้หยิบขึ้นมาทำเป็นเป็นในเฟสแรกๆ เพราะว่าอาชีพที่เราทำอาจจะมีถ้ายกตัวอย่างนะครับ มีเรื่อง ไอ ซี ที เรื่องโลจิสติก เราทำแม้กระทั่งเรื่องแมคคาทรอนิก เรื่องเรื่องทั้งหลายที่มันเกี่ยวข้องกับในหลายๆ สาขาที่เป็นความต้องการ ความจริงเราเพิ่งทำแท็กซี่เพิ่งไปมอบประกาศนียบัตรกันมาเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อันนั้นเป็นอีกสาขาหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับ การพิมพ์เนี่ยเป็นสาขาที่ผมเชื่อว่า มีความสำคัญมากไม่ได้ด้อยกว่าสาขาอื่น เราก็เลยมีการหยิบขึ้นมา อย่างไรก็ตามนะครับ ในการทำเนี่ยแต่ละสาขาก็จะเห็นว่า มันจะสอดคล้องกับความต้องการจริงๆ เพราะว่าผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยจะเป็นผู้มามีส่วนร่วม นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของการทดสอบอันนี้จะสำคัญที่สุด วันนี้เราถึงขั้นตอนที่เรามีการทำเฟสแรกเสร็จไปแล้วกำลังเริ่มดำเนินการทดสอบ ที่มสธ.นี่เป็นหนึ่งในศูนย์ที่จะเป็นองค์กรรับรอง เรายังมีที่มทรธัญบุรี
ครับ
กับที่ทางบางมด นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยจากวันนี้ที่เราทำการทดสอบสำหรับในสาขาที่เรามีการทำมาตรฐานเสร็จสิ้นแล้วในเฟสแรก เราก็กำลังดำเนินการในเฟสสอง ซึ่งในครั้งนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากทางมสธ.นะครับ ช่วยเป็นที่ปรึกษา ในการจัดทำในเฟสนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะต่อยอดจากเฟสแรกที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็กำลังทดสอบในปัจจุบันครับ
ครับ อ่า ที่อาจารย์พูดนะครับว่า สี่สิบเจ็ด สาขาวิชาชีพนี่ก็ทำไปพร้อมๆกันถูกต้องไหมครับ
คงไม่พร้อมหรอกครับ คือเราเริ่มมาสองปี
อ๋อ ครับ
นะครับ ปีแรกเนี่ยเราทำไป สิบสี่ สาขา ทำไปหมายถึงเริ่มดำเนินการนะครับ
ครับ ครับ
แต่ละสาขาอย่างที่เรียนแล้วเราใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นในปีที่สองเราเริ่ม เข้าใจ นะครับ เริ่มทำได้มั่นใจมากขึ้น เราก็ทำได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นในปีที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย เราทำไปอีก ยี่สิบสอง สาขา โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำสองปีเนี่ยไป
ครับ
สามสิบ กว่าแล้ว ปีนี้ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ทำไปสักเกือบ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 สิบสาขาวิชาชีพแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า อันไหนที่เริ่มเร็วเนี่ย
ครับ
ก็ปีนี้เริ่มเสร็จไปแล้ว เริ่มทดสอบ ในปีที่แล้วที่เริ่มดำเนินการอีก ยี่สิบ กว่าสาขาก็เริ่มทยอยเสร็จ
ฮะ
เสร็จก็จะเริ่มทดสอบ แล้วขณะเดียวกันปีนี้ก็เริ่มทำอาชีพใหม่
ครับ
สมมุติเราเริ่มทำการพิมพ์ ในเฟสสองวันนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักปีหนึ่งก็คือต้นปีหน้า ก็จะเสร็จ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะค่อยๆทยอยไล่ไล่ไล่กันไปครับ อันไหนเสร็จก็เริ่มทดสอบ อันไหนเสร็จก็เริ่มส่งมอบการศึกษาไปใช้ปรับหลักสูตรครับ
อ๋อ ก็มีแผนนะฮะ มีขั้นมีตอนนะครับเอาถามก่อนที่จะไปส่งถึงอาจารย์ผกามาศนะครับ
ครับ
ถามอาจารย์อีกคำถามหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เรื่องของการที่ให้มาทดสอบฝีมือในแวดวงของการพิมพ์เนี่ยนะครับเอ่อ
ครับ ครับ
ทางสถาบันนี้มุ่งเป้าแค่ไหนครับ ต้องการให้ได้อะไรไป
ก็คงเหมือนทุกสาขานะครับ ทุกสาขาอาชีพ สาขาวิชาชีพ รวมทั้งอาชีพทุกทุกอาชีพที่อยู่ในสาขานั้นๆเนี่ย เราคาดหวังว่าอย่างน้อยๆ เมื่อเรามีการจัดทำมาตรฐานขึ้นมา มาตรฐานเนี่ยจะจะเป็นจะเป็นบ่งบอกถึงสมรรถนะ บ่งบอกถึงความสามารถ ของแต่ละระดับ ในอาชีพนั้นๆ ในสาขาวิชาชีพนั้นๆ เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยนะครับ ที่เขาจะเข้ามาทดสอบ เขาควรจะต้องรู้ตัวเองก่อนด้วยซ้ำไป ว่าเขามีความสามารถอยู่ที่สักประมาณระดับไหนเพราะบางคนอาจจะจบ
ครับ
การศึกษาสูงบ้าง ต่ำบ้าง บางคนอาจจะจบไม่สูงแต่ว่าทำงาน
ฮะ
มาเยอะ มีประสบการณ์ เขาอาจจะมาสอบในช่างพิมพ์นะครับ ระดับ สี่ ได้ ในขณะที่คนที่จบใหม่ๆออกมา อาจจะไม่มีประสบการณ์ อาจจะมาสอบระดับ สาม อัน อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ แต่ว่า
ฮะ
เอ่อ อย่างไรก็ตามเนี่ย ในการที่จะ เป็นผลกับบุคคลเหล่านั้น ไม่ว่าจะทำงานมามากหรือน้อยก็ตามเนี่ย อย่างน้อยเขาสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าวันนี้เขาอยู่ที่ตรงไหน นะครับ แล้วถ้าเขาต้องการจะพัฒนาตัวเองขึ้นไป มี career path ต่อขึ้นไปในวันข้างหน้าเนี่ย เขาอาจจะต้องฝึกเพิ่มเติม หรือต้องมา มา มาฝึกมา เรียนเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามนะฮะ คนทุกคนเนี่ยมีโอกาสเรียนรู้ได้ตลอด แต่อย่างไรมาตรฐานที่ทำเนี่ยจะเป็นตัวทำให้เขารู้เลย เข้ามาดูในเว็บไซต์เราได้ จะรู้เลยว่าเขา เขาเป็นอย่างไรบ้าง ในขณะเดียวกันนายจ้างหรือสถานประกอบการ ก็จะเริ่มอย่างน้อยมีอะไรที่เป็นตัวบ่งบอกได้ ว่าพนักงานของตัวที่ปัจจุบันเป็นอยู่นะครับ เขาอยู่สักขนาดไหน เขาทำในงานที่เหมาะกับความสามารถเขาหรือเปล่า ก็อาจจะมีการปรับปรุงได้ หรืออบรมเพิ่มเติมได้ นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยการจะรับ บุคลากรใหม่ๆเข้ามา
ครับ
ก็อาจจะเอาอันนี้เป็นเกณฑ์วัดได้เลยว่า คุณมาจากไหนไม่รู้แหละนะฮะแต่คุณมีคุณวุฒิวิชาชีพ คุณทำด้าน pre-press คุณทำ press หรือ after press ก็ตามนะฮะ
ฮะ
คุณสามารถที่จะบ่งบอกได้เลยว่าคุณคุณอยู่ตรงนี้นะฮะคุณอยู่ระดับนี้จริงหรือเปล่า
อืม
ครับ
ครับแม้ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะที่มีมาตรฐานเหล่านี้เข้ามาจับ นะครับเอาละฮะมาถึงอาจารย์ผกามาศบ้างในแง่ของบทบาทของมสธนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อเรียกพัฒนามาตรฐานอาชีพแล้วก็คุณวุฒิทางด้านอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์เนี่ยนะครับตอนนี้บอกเป็นระยะที่สองด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นขอแจ้งระยะที่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับ
ในระยะที่หนึ่งเนี่ยทาง มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมกับทางมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีที่บางมดนะคะ ก็ร่วมกันทำในจัดทำมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพในระยะที่หนึ่ง
ครับ
จริงตอนตอนนั้นเรามีถึงสิบอาชีพนะคะ โดยที่อย่างที่ท่านผอ.พูดก็คืออยู่ในกลุ่มสายงานที่เกี่ยวข้อง เช่นงาน pre-press งานก่อนพิมพ์นะคะ งานพิมพ์แล้วก็งานหลังพิมพ์นะคะ ในระยะที่หนึ่งเนี่ยเราก็ทำเพศสิ่งพิมพ์ทั่วๆไปนะคะ ก็จะทำมีอาชีพช่างพิมพ์ออฟเซ็ต
ครับ
นะคะ ช่างทำแม่พิมพ์นะคะ ช่างออกแบบงานพิมพ์นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นหลังพิมพ์ก็จะมีทำเล่มนะคะ ช่างพับ ช่าง ช่างตัดกระดาษอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนระยะที่สองต้องได้รับความกรุณากับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ ก็มองว่าอุตสาหกรรมการพิมพ์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ บุคลากรที่ทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีค่อนข้างมากนะคะ นั้นในระยะที่สองเนี่ยเราก็จะเริ่มจัดทำมาตรฐานอาชีพอีกสิบอาชีพนะคะ ซึ่งจะเน้นเรื่องของการพิมพ์บรรจุภัณฑ์ค่ะ เพราะว่าการพิมพ์บรรจุภัณฑ์อย่างที่หลายๆท่านทราบดีนะคะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่โตขึ้นอย่างมากนะคะ ในสิบอาชีพที่วางแผนจะทำกันนะคะ ก็เรียนทางทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้วก็จะมีเรื่องของระบบการพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับ การพิมพ์บรรจุภัณฑ์นะคะ อย่างเช่นการพิมพ์เฟกโซกราฟีนะคะการพิมพ์กราวัวนะคะ
ครับ
ช่างออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ ทั้งเรื่องของออกแบบกล่องนะคะ ออกแบบซองต่างๆที่เกี่ยวข้องทุกวันนี้ก็เป็นที่ ต้องการอยู่แล้วนะคะ รวมถึงนักวิจัยและพัฒนาทางด้านบรรจุภัณฑ์ด้วยนะ ที่คิดว่าควรจะมีบทบาทนะคะสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาอุตสาหกรรมการพิมพ์ของเราให้โตขึ้นและก็แข่งขันได้อย่างตามที่ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพตั้งเป้าหมายไว้นะคะ แล้วก็มีงานหลังพิมพ์อีกนะคะก็เป็นพวกงานไดคัตที่ต้องขึ้นรูปเป็นกล่องนะคะ
ครับ
ก็ กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการนะ ก็ยังได้ทางทางทีมงานที่ เอ่อเป็นทีมงานเดิมนะคะจากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรีนะคะกับมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นะคะก็ร่วมเป็นทีมงาน แต่ว่าทีมงานเนี่ยจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะว่ามาตรฐานอาชีพ แล้วก็มาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยนะคะจะยัง ต้องเอ่อต้องการความร่วมมือนะคะจากผู้ประกอบการ เพราะจริงๆเราการทำมาตรฐานอาชีพเนี่ยต้อง ให้มีส่วนร่วมใช่ไหมท่านผู้อำนวยการนะคะก็คือให้ทางภาคผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการกำหนดมาตรฐานอาชีพของประเทศนั่นถือว่าเป็นมาตรฐานของประเทศเลยนะคะ
ครับ
ก็ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านที่เป็นผู้อำนวยการเป็นผู้ประกอบการนะคะหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเลย ผู้ประกอบการหรือผู้ที่ทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมการพิมพ์อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็สามารถ เข้ามาเข้าร่วมนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยนะคะได้ที่มหาลัยนะจริงๆแล้วเราก็จะมีการจัดสัมมนา ด้วยนะคะในวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะจะระดมความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อระดมความคิดเห็นเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะได้นำเสนอกับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยนะคะในช่วงเช้า นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์นะคะของทางเ, เเราเราเปิดเว็บไซต์ไว้นะคะของมาตรฐานอาชีพในอุตสาหกรรมการพิมพ์นะคะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยปริ้นพีคิว ดอท โอ อาร์ จี นะคะก็เข้าไปที่ ตรงเว็บไซต์นี้ได้นะคะแล้วก็เปิดเฟซบุ๊กด้วยค่ะ นะคะในชื่อเดียวกันนะคะไทยปริ้น
ครับ
พี คิว นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ จริงๆในส่วนของตอนนี้ที่ท่านผู้อำนวยการพูดถึงนะคะว่า
อาเป็นไงครับ
เรามีระยะที่หนึ่งที่ทำต่อเนื่องนะคะก็จะเป็นศูนย์นะคะรับรองด้วยนะคะตอนนี้ก็เปิด รับแล้วนะคะถ้าใครสนใจจะเข้าทดสอบนะคะในในเฟสแรกที่เราทำมาตรฐานไปแล้วนะคะท่านผอ.นะคะตอนนี้เราก็เปิดรับคนที่ผู้ผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาทดสอบ หรือผู้ประกอบการที่อยากจะส่งบุคลากรนะเข้ามาทดสอบนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะตอนนี้เปิดรับอยู่นะคะ
ครับ นะฮะ อ่า คาดว่าวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ เอ่อ งานประชาสัมพันธ์โครงการนะ เห็นอาจารย์ผกามาศบอกว่ามีการจัดสัมมนา
ค่ะ
เรียกว่าสัมมนาถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อ่า ดังนั้นจะถามในรายละเอียดลึกๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ว่าการสัมมนาที่จะประชาสัมพันธ์ให้ เอ่อ ท่านผู้ชมได้รู้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราจัดวันที่ สามสิบ อย่างที่อาจารย์ว่าจัดที่ไหนกี่วันครับ
ใช่ค่ะ อ๋อจัดวันเดียวค่ะ จัดที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะเราก็ที่อาคารสามสอนนะคะก็ห้องสามสอนนะคะที่อาคารอเนกนิทัศน์ นะคะแล้วก็สามารถติดตามได้หรือว่าสนใจก็ติดติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะก็ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งค่ะ ก็สนใจเข้ามาสมัครหรือว่าอยากจะฟังว่าตอนนี้เนี่ยค่ะในโครงการระยะที่สองเนี่ยนะคะเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะจริงๆทางคณะทีมที่เป็นที่ปรึกษาของโครงการนะคะก็ยินดีรับข้อเสนอแนะของทุกๆคนนะที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อจะมาร่วมกันจัดทำมาตรฐานอาชีพของประเทศเลยถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศก็ได้นะคะที่เราทำตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับแอบถามรายละเอียดได้ไหมครับว่ารายละเอียดลึกๆเนี่ยในวันนั้นเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ จริงๆเราจะมีการ เชิญท่านผอ.มาพูดด้วยนะคะ
ครับเป็นไงครับท่าน
แล้วก็จะเชิญผู้ที่อยู่ในวงการวงการการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะคะมาให้นานาทัศนะหรือเสวนากันว่าตอนนี้นะเราจะต้องแข่งขันในภาค ที่บอกท่านผอ.บอกว่าแข่งขันกับ เอ อี ซี เนี่ยนะคะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม
และบุคลากรเราเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะแล้วก็ตอนตอนช่วงท้ายเราก็จะมีการ รับฟังความคิดเห็น นะคะ
อ่านะครับก็จำนวนแหละครับจำนวนของผู้ที่รับได้
จำนวนนี่ ก็ยินดีค่ะมาได้ตลอดค่ะ ไม่ไม่อั้นค่ะไม่จำกัดค่ะ
ไม่อั้น ไม่อั้นนะไม่จำกัดแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะเป็นการบริการวิชาการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย จริงๆค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อ่านะครับและในวันจันทร์นั้นจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้กับผู้ที่สนใจเข้าร่วมสัมมนาบ้างครับ
ก็คงเราคงมีเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็แล้วก็จะมี ข้อมูลต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้อง แล้วก็จะมีทีมที่ปรึกษานะคะเพราะในในในตอนที่เราเริ่มสัมมนาเนี่ยนะคะช่วงท้ายเราจะมีการแบ่งกลุ่ม นะคะตามกลุ่มอาชีพที่เราตั้งใจว่าจะทำนะคะในสายอาชีพในช่วงระยะที่สองค่ะ
ครับนะฮะทีนี้ มาถามถึงอาจารย์วีระชัยบ้างนะฮะเมื่อกี้อาจารย์ผกามาศบอกว่าอาจารย์เป็นวิทยากรหลักนะครับผมแอบถามนะครับ <laughs> แอบถามว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจที่จริงๆแล้วผู้ที่สนใจเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
คือ เอ่ออย่างลักษณะการประชุมในการจัดทำลักษณะเนี่ยนะครับความจริงแล้วเนี่ย สถาบันเราทำไปอย่างที่เรียนนะสี่สิบครั้งแล้วสี่สิบกลุ่มแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จะย้ำนะครับว่า ในการทำวิธีการกระบวนการทำเนี่ย มันค่อนข้างจะชัดเจนว่าเราจะต้องมี ผู้ประกอบการเจ้าของอาชีพเนี่ยเป็นหลักเลย
ครับ
นะที่จะเข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นในการจัดทำ ในร่วมของการให้คำตอนทำประชาพิเคราะห์หรืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่า มาตรฐานอาชีพที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของความต้องการของแต่ละอาชีพจริงๆที่เขาต้องการให้คนของเขาเนี่ย มีความสามารถในการทำอะไรได้บ้าง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะย้ำให้ผู้ที่มาร่วมเนี่ยได้เห็น ได้เห็นแล้วก็ได้ได้ร่วมกันเต็มที่นะครับเนื่องเนื่องจากว่า ใน ในในอดีตในสิ่งที่เราเราผ่านมากันเนี่ยนะครับ ต้องต้องยอมรับอย่างนึงว่า ทาง ผู้ที่ไปทำงานเนี่ยจะไปฝึกไปทำงานเอาในที่ทำงานซะเยอะ
ครับ
นะครับนี่เราเราก็เราก็คาดหวังนะครับในการที่เราจัดทำมาตรฐานนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นมาตรฐานที่ ผู้ประกอบการมีส่วนร่วมมากที่สุดแล้วบอกมาเลยว่าเขาต้องการอะไร สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นตัวที่นำมาเป็นมาตรฐานในการ ทดสอบคนในอาชีพ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมของเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นต่อไป ในการที่ทำแล้วเนี่ยพวกเขาจะได้ต้องยอมรับด้วยว่าอันนี้คือมาตรฐานที่เขาต้องการนะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกรุณานำไปใช้ด้วยแต่ถ้าเกิดไม่มาร่วมเนี่ยเราก็ทำออกมาอาจจะเป็นอะไรที่ตรงใจ ท่านบ้างบางส่วน
ครับ
อันนั้นจะไม่จะจะไม่ทำให้มันเกิดผล เพราะฉะนั้นในการที่เราจะคุยกันในวันนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
หลักๆเนี่ยจะเป็นการทำความเข้าใจกัน ในกระบวนการในวิธีการทำ ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยคือการมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน นะครับทุกขั้นตอนเนี่ยผมต้องเรียนว่า แม้กระทั่งไปจบเอาที่ว่าเมื่อทำมาตรฐานเสร็จแล้วหลังจากกระบวนการหลังจากวันที่เปิด เริ่มทำการแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ท่านเหล่านั้นเนี่ยที่มามีส่วนร่วมในการทำ ท่านควรจะต้องมี การส่งเสริม ให้มีการนำมาตรฐานเนี่ยไปใช้ในโรงงานของท่านด้วย
ครับ
ท่านท่านเข้ามาดูในเว็บเราได้อยากอยากได้ตัวไหนเนี่ยดึงเป็นตัวตัวไปเลยก็ได้
อืม
ว่าตัวไหนมันขาดอยู่เพราะจะบอกหมดเลยนะฮะสมรรถนะแต่ละตัวต้องเป็นยังไงบ้าง
ครับ
หลังจากนั้นท่านก็ควรจะต้องพยายามเอาคนของท่านเนี่ยมาทดสอบ นะครับซึ่งหลายอุตสาหกรรมที่มันมีส่วนร่วมแบบนั้นเลยตั้งแต่ต้นเนี่ย จะจะมีผลค่อนข้างสูงนะฮะเขาจะส่งคนเข้ามาเยอะ นะครับอย่างผมผมคาดหวังว่าการพิมพ์จะเป็นเช่นเดียวกันนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย โลจิสติกนี่ส่งคนเข้ามาทดสอบเป็นร้อยๆคน
โอ้โฮ ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขามีส่วนร่วมในการทำมาตรฐานมากทำมากเลยเพราะฉะนั้นเขาเห็นชัดเลยว่าณวันนี้คนของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเป็นยังไงต้องการจะพัฒนาอะไรต่อเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาควรจะต้องเข้ามาดูตรงไหนเขาก็เลยสนใจแล้วก็ส่งคนเข้ามาทดสอบในระดับตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ
ครับ
ก็ก็ผมผมคิดว่า ในในในการจัดงานลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ผมว่ามาเยอะเท่าไหร่ก็ก็คงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าทางสถาบันเองกับทางมสธเนี่ยเราคงอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับเรารับได้ไม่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 เต็มที่ไม่ไม่อั้นอยู่แล้วนะครับ
อา ไม่อั้นนะมาได้เต็มที่นะครับ
ครับผม
อ่า ฮะ ก็ฟังแล้วก็เชิญชวนมากันเยอะๆนะครับ นะฮะ เมื่อกี้ประเด็นที่อาจารย์พูดมา มี มีเรื่องหนึ่ง พูดถึงเว็บไซต์เอ่ย หรือพูดถึงมาตรฐานเอ่ย
ครับ
ก็เลยอยากจะทราบว่า เอ๊ะ ในอาเซียนเนี่ยมาตรฐาน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์เนี่ย เราใช้เหมือนกันไหม
คือคืออย่างนี้นะครับเอ่อผมคงไม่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 ขอเอาเฉพาะเรื่องสิ่งพิมพ์นะครับ
ครับ
กระบวนการในการทำมาตรฐานเนี่ยอย่างสมมติในรอบนี้ทางมสธเป็นคนทำ รอบที่แล้วเฟสแรกทางมทรธัญบุรีเป็นผู้ทำเนี่ยนะครับแต่ทีมงานก็คงร่วมๆกันนะฮะ
ครับ
ในทุกอาชีพเนี่ยเราจะมีกำหนดใน ที โอ อาร์ เลย ว่าต้องไปเอามา reference อย่างน้อยสามประเทศอาจจะเป็นนอกอาเซียนสอง ในอาเซียนถ้ามีก็เอามาสักหนึ่ง แต่เนื่องจากสิ่งที่เราทำเนี่ยผมต้องเรียนว่า ในประเทศที่เขาพัฒนากันไปเยอะๆหน่อยนะครับ เราพูดถึงเยอรมัน พูดถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์เนี่ยซึ่งเราไป reference มาหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ ในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะมาใช้เขาจะมีเป็น unit competency เป็นเป็นตัวมาตรฐานสมรรถนะ ที่กำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็จะดูของเขานะฮะไม่ไม่ได้ copy เข้ามานะฮะแต่หมายถึงทำแล้วเราก็ดูดูเขาบ้าง เพราะว่าอะไรฮะ เพราะมาตรฐานเหล่านั้นเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ปัจจุบันอีก เก้า ประเทศในอาเซียนเนี่ยกำลังทำอยู่เหมือนกัน แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่หนีใน สามสี่ ประเทศที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็ไปให้ความช่วยเหลือในการพัฒนา ต่างๆนานา นะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคต มาตรฐานที่เราทำเนี่ยผม ก็กล้าพูดได้นะครับว่าหลังจากเราพัฒนากันโดยกลุ่มอุตสาหกรรมของเรา เราดูที่เราเทียบเคียงกันในต่างประเทศ เราไม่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 ด้อยกว่าใครในประเทศอาเซียนแน่นอน นะครับ เพราะว่าที่อื่นเขาก็คงหยิบมาดู แต่ผมเชื่อว่าของเราเนี่ยเราเอามาแล้วเราไม่ได้มาลด เรามาปรับ
ครับ
แล้วบางทีเราก็เพิ่มด้วยซ้ำไป นะฮะในจุดที่เราคิดว่าของเรามีแล้วเราเหมาะสมกว่า
อืม ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นนะฮะเป็นสากลใช้คำว่าเป็นสากลก็แล้วกัน
เป็นสากล
นะครับ
ฟังแล้วน่าดีใจนะครับ เราก็มีการเทียบเคียง มีการ benchmark นะกับต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับเอาละครับ
ครับ
ในช่วงท้ายนี้ให้อาจารย์ภกามาศฝากเชิญชวนท่านที่สนใจเข้าร่วมการสัมมนาในโครงการนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ ก็ อยากจะเสริมท่านผู้อำนวยการนะคะว่า ในประเทศกลุ่ม เอ อี ซี นะคะที่จากที่เคย ไป survey ข้อมูลมาเนี่ยนะคะก็คิดว่าเขาให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ปรากฏว่าก็มี Standard Competency กันเกือบหลายประเทศอย่างเช่นมาเลเซียสิงคโปร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างว่าประเทศไทยนะคะก็ควรจะให้ความสำคัญตรงนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างอย่างทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยเองก็เป็น สถาบันการศึกษาที่มีหลักสูตร ด้านนี้เหมือนกันนะคะทั้งปริญญาตรีแล้วก็กำลังจะมีปริญญาโทด้วยในปีนี้นะคะก็ให้ความสำคัญเพราะเราก็อยากมองว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องการบุคลากรด้วยความรู้ความสามารถในระดับไหนนะคะก็จะได้พัฒนาหลักสูตรให้ไปสอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมด้วยเหมือนกันนะคะผู้ประกอบการเนี่ยมีส่วนร่วมค่ะในการกำหนดนะคะ ลักษณะของ สมรรถนะนะคะของคนที่จะต้องเข้าไปทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะคะถ้าเราร่วมกันนะคะทั้งภาควิชาการแล้วก็วิชาชีพเนี่ยนะคะก็คิดว่าการทำมาตรฐานก็จะได้ เป็นระดับที่เป็นที่ยอมรับนะคะในระดับประเทศได้ดี นะคะ ก็คิดว่าขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจทางทางทีมงานยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับดังนั้นวันที่ สามสิบ นะฮะสามสิบเมษายนนะครับ
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
ก็เชิญชวนผู้ประกอบการในแวดวงอุตสาหกรรม
ทุกๆถูกค่ะ
นะครับ มากันเยอะๆเลยนะ เรารับได้
ใช่ค่ะรับได้ค่ะ
นะครับ เอาละฮะ ก็ได้ข้อมูลสาระพอสมควรทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจโครงการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนอาจารย์วีระชัยศรีขจรนะครับและอีกท่านหนึ่งคือผู้อำนวยการสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรองศาสตราจารย์ผกามาศผจญแกล้วนะครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ